เอานะครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมอีกเช่นเคยนะครับพีนคุงทีวีนะครับแล้วก็กลับมากันอีกครั้งหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้ผมจะมาสอนปลดแบนเกม Garena Free Fire นะครับเพื่อสำหรับใครที่โดนแบนไปนะครับผม ก็ไม่รู้แหละว่าโดนแบนด้วยสาเหตุอะไรแต่ผมอยากให้ทุกคนกลับมาเล่นได้เหมือนปกติใครที่ แก้ได้แล้วก็ โชคดีนะครับแต่ใครที่แก้ไม่ได้ก็มาดูวิธีนี้กันนะครับผม วิธีนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผม คือคุณต้องโหลดเกม Garena Free Fire มาจาก Play Store ก่อนนะครับผม โหลดมาจาก Play Store นะครับ ย้ำว่าโหลดมาจาก Play Store ก่อนนะครับ เนี่ยโหลดมาจาก Play Store นะครับผมแล้ว กดติดตั้งเสร็จปุ๊บเปิดเข้าล็อกอิน ไม่ว่าคุณจะล็อกอินด้วยวิธีอะไรคือคุณล็อกอินปุ๊บ ให้มันสร้าง ก็คือให้มันกู้ไฟล์ โอ บี บี กลับขึ้นมาก่อนนะครับผม เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เราก็มาทางเข้าทางแอป นี่เลยนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 นี่นะผมแอปนี้นะ แอปนี้นะผม อันนี้นะครับ Z A C R C H I V E R Z R อะไรสักอย่างนะผมไม่รู้อะเออ Z A ก็แล้วกันนะผม แล้วเราก็เข้ามาทางที่นะครับ Android นะครับผม นะครับ Android นี่ นี่นะครับที่เขียวเขียวนะครับผม ไปที่ Android แล้วก็ Data นะครับผมเนี่ย กดไป Data นะครับผม แล้วเราก็เลื่อนหานะครับ ที่มันมี เดี๋ยวนะผมหาแป๊บ มันอยู่แถวบนบอกอ่าอยู่แถวบนนี้นี่ครับที่มันเป็นนี่ครับ เนี่ย com D T S Free Fire นะครับที่มันไม่รู้ Free Fire นะครับแล้วกดค้างมาที่ หนึ่งทีนะครับผม แล้วกดคำว่า rename นะครับ rename นะครับผม แล้วก็ ใส่เลขห้าไปนะครับใส่เลขห้าไปหรือใส่อะไรก็ได้นะพิมพ์ไป แล้วเราก็กดโอเคนะครับผม โอเคนะครับแล้วเราก็กดออกมาหนึ่งทีแล้วเข้าไปที่ โอ บี บี นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่โหลด Free Fire จาก Play Store มา มันจะไฟล์คือมันไม่มีเกม Free Fire นะครับผมแล้วมันจะไม่มีไฟล์ โอ บี บี อยู่ในนี้เราต้อง โหลดมาก่อนนะครับเพื่อให้มันมีไฟล์ โอ บี บี ต้องเข้าไปด้วยนะครับเข้าไปล็อกอินก่อน แล้วเราก็กดค้างนะครับผม แล้วก็กด rename เหมือนเดิมนะครับ rename แล้วเราก็ใส่ ตัวอะไรไปก็ได้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วกดโอเคไปนะครับผมเสร็จแล้ว เรากดออกแอปได้เลยนะครับ เนี่ยนะ นะครับออกแอปไปเลยนะ แล้วเราก็ทำการลบนะครับ เกม Garena Free Fire ที่เราโหลดมาจาก Play Store นะครับลบทิ้งไปเลยนะครับผม นะครับ โอเค หลังจากลบทิ้งแล้วนะครับผมจะทิ้ง Free Fire APK ตัวนี้เอาไว้ให้นะครับผม นะครับ เราจะทิ้งไว้ให้นะครับผม นี่ นะครับเป็น Free Fire ตัวนี้นะครับผม ต้องขอขอบคุณนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตเอาไว้นะผมไปดู มาครับ อ่าเรากดติดตั้งไปเลยนะครับผมรอ คือ ผมไปดูคลิปหนึ่งมาครับเขาเปิดเสียงเพลงไง บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับดูไม่เข้าใจแล้วมาดูผมดีกว่าผมผมยืม ลิงก์เข้ามาเราเดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตเอาไว้ให้นะครับผม คือ ยืมมาทำคลิปนะ แล้วเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นไปนะครับผมยังไม่ต้องเปิดนะครับ เผื่อใครยังไม่เข้าใจคลิปที่เขาสอนนะเพราะมันเป็นมันเขาใส่เพลงเอาไว้ไง คือถ้าใครไม่เข้าใจก็มาดูคลิปผมได้นะครับผมก็จะสอนให้ละเอียดนะครับผม แล้วเราเราก็มาแก้ไฟล์เหมือนเดิมนะครับเข้าไปที่ Data นะครับเราก็เลื่อนหานะครับ อันนี้ของผมอยู่นี่นะ นะ com D T S Free Fire ไฟนะครับแล้วก็กด rename นะครับผม rename เราก็ ลบเลขห้าทิ้งไปนะครับก็คือ เนี่ยนะแล้วเราก็ตอนแรกมันจะไม่มีรูปถ้าเรายังไม่ลบเลขตอนนี้รูปขึ้นแล้วนะผมแล้วเราเข้ามาที่ โอ บี บี นะครับ ตอนนี้ โอ บี บี มันก็ยังไม่มีรูปขึ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่มีรูปขึ้นนะ แล้วเรากด rename เหมือนเดิมครับผม ลบ ลบตัวอะไรก็ได้ที่เราใส่ลงไปนะครับหนึ่งตัวลบทิ้งไปนะครับ เรากด รูปขึ้นมาแล้วครับผม เรากดออกได้เลยนะครับผมออกจากแอปพลิเคชันนะครับ ปะทิ้งปะทิ้งนะครับ เสร็จครับตอนนี้เราสามารถเข้าเกม Garena Free Fire ได้แล้วนะ โอ้ยรีบทักมานะผมกดขออภัยใน ความไม่สะดวกนะครับมัน บาเรียด โอเคเรากดอนุญาตไปปกติเลยนะครับเรากด start นะครับผม อ่านะครับผมแป๊บ ที่ก็จะยาวไปแต่ถ้าคุณใจเย็นๆคุณก็จะได้เกมที่เล่นได้นะ คือบางคนเขาลงคลิปแบบ มั่วซั่วคือแบบบางคนให้กดติดตามก่อนทักเฟซไป เพื่อเอานะ เอาแบบไฟล์ APK มา เพื่ออะไรครับ คุณอยากให้คนดูติดตามคุณคุณมาบังคับแบบนี้ใครเขาจะดูเขารอได้ แต่ถ้าใครรอไม่ได้ก็ ก็ต้องรออยู่ดีนะ เพื่อเกมที่เล่นได้จริงๆนะ ก็ต้องรอใครรอไม่ได้ แต่ใครที่รอได้เขาก็รอเขาไม่จำเป็นต้องแคร์คุณหรอก คือคุณอะไรไปบังคับเขาอะ คุณเหมือนบังคับให้เขาติดตามเฟซนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเราก็กด นับล็อกเฟซได้นะครับแต่ คือต้อง ไม่รู้ว่าต้องล็อกเฟซนะครับมันล็อกเฟซได้จริงๆนะครับผม นี่แหละแต่ไม่รู้ว่า ถ้ามีแอปเฟซต้องลบทิ้งก่อนนะ นี่ มันจะขึ้นมาให้ใส่นะ นี่นะครับผมเราก็ใส่ไปแต่ผมขอไม่ ไม่ใส่กันมันเล่นได้จริงๆนะครับผมผมเข้าไป ล็อกอินดูแล้วจริงๆนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆและ เผื่ออัปเดตผมจะได้มาทำให้ละเอียดขึ้นเผื่อคลิปไหน ไม่ชัดเจนนะจะได้เล่นได้กันอย่างมีความสุขแบบเชื่อผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ